อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนรการ
พะยะค่ะ
เราคิดถูกใช่ไหม ที่จัดการด้วยวิธีนี้
นายพลสารทูลอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับการลอบปลงพระชน แต่ในเมื่อเราไม่มีหลักฐาน การปลดเขาออกจากตำแหน่งจึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ หม่อมฉันเห็นว่าทางนี้เป็นทางเดียวที่เราพอจะทำได้พะยะค่ะ ทรงพระปรีชายิ่งแล้วพะยะค่ะ
ตีสี่แล้วเนี่ย ผิดที่ผิดเวลาจริง เช้ายังไม่นอนเลย อืม เฮ้ย นึกออกแล้ว อยู่ไหนนะ ฮะ นี่ไง เฮ้ย ใครจะชื่นขึ้นมันล่ะ ใครเปิดไฟอ่ะ คุณ
มาทำอะไรตอนตีสี่ครึ่งแบบนี้ล่ะครับ
ก็มาว่ายน้ำสิ คุณไม่เห็น
เห็นครับ เห็นชัดด้วย แต่นี่มันเป็นเวลาที่คุณควรจะพักผ่อน ไม่ใช่มาว่ายน้ำ
ก็ฉันนอนไม่หลับอ่ะ ก็อยากจะมาว่ายน้ำให้มันเหนื่อยสักพักก่อนแล้วค่อยไปนอน
นมอุ่นๆสักแก้วก็ช่วยได้ ขึ้นมาเถอะ ไปนอนได้แล้ว
นี่คุณกะจะบังคับฉันทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าคุณไม่ขึ้น ผมก็จะยืนดูอยู่ตรงเนี้ย
คุณก็หันหลังไปสิ ส่งเสื้อคลุมให้ฉันด้วย
ครับ คุณผู้หญิง
เร็วๆสิ คุณ หันหลังไป มันไส้จริง บังคับฉันอย่างเลยใช่ไหม ว่ายน้ำก็ว่ายไม่ได้
อ้าว
คุณน้ำเชี่ยว คุณให้ฉันขึ้นมาเพราะว่าคุณจะมาว่ายแทนฉันใช่ไหม คุณมันขี้โกงที่สุดเลยอะ
ผมก็ต้องมีร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ จะได้คุ้มครองคุณได้ไงครับ ผมก็เลยต้องออกกำลัง ส่วนคุณเนี่ย ไปนอน เอ๊ะ หรือว่าคุณอยากมาว่ายน้ำกับผม มาไหม นี่เร็ว มาสิ
คนบ้า บ้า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 